Bobby ให้เขากินก่อนนะ หนูค่อยออกนะลูกนะ โอเค อย่าเพิ่งไปไล่นกของแม่นะลูกนะ อย่าเพิ่งไปไล่นกนะลูก โอเค เห็นไหมนกเขากินอยู่นะเห็นไหมนกกินอยู่นะลูก Wachten wachten รอก่อนลูกรอก่อนให้นกกินก่อนหนูอ่ะชอบไปไล่นกของแม่ นี่เนี่ยเด็ดอุ้ยตัวใหญ่นี่มาไล่ไล่ได้ลูก อุ้ย Bobby แม่ไปนะลูก ให้นกกินก่อนนะครับ เบิ้งผู้นี่จอบแล้วสิไปไล่นกเนี่ย Bobby หนูจะ ไปไล่แต่นก จอบแต่สิไปไล่นก ให้นกกินก่อนลูก เห็นไหมหงส์เห็นไหมนะนก โอ้ robot komt ook นะเนี่ย Even wachten Bobby even wachten ลูก นกหิว นกหิว ให้นกกินก่อนนะครับผมนะสงสารนกนะเนี่ย หน้าหนาว มันไม่มีใบไม้ให้นกไปเกาะ กินแมลง ให้นกพิราบกินก่อนนะลูก มีอีกเพียบเลยนะคะทุกคนนะ ข้างบนก็เตรียมลงมาจะมากินแล้ว อันนี้นกไง ไม่ตัวดำๆเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เตรียมจะมากินแล้ว แม่ลงมาแล้วเห็นไหม โอ้ เขาตวาดเลยเขาไล่เลยเขาไล่เลยนะเห็นไหม นี่นกพิราบไม่ยอมแบ่ง ไม่ยอมแบ่งเพื่อนเลยเห็นไหมเนี่ย ไม่ยอมแบ่งเพื่อนเลย